นี่กูบอกให้มึงอย่ามึงลงแกงได้นี่อย่าขืนกูทุกว่า อย่าขืน
เดี๋ยวฉันนะลูกอย่า
มึงเงียบไปเลยนางรถ
ไม่นะลูกอย่าทำอย่าทำ
ปล่อยฉันเลยนะพ่อนะ
อย่าอย่าขืนกูมึงลงแกงได้ซะดีๆ
พ่อ พ่ออย่าขายฉันเลยเดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยว โอ้ย คุณหญิงเขาจะรับซื้อเย็นแล้ว
เย็นว่าพ่อยิงจะขายลูกสาวได้หรือเปล่า
ไม่รู้ นอนซะเธอเองน่ะชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคนอื่นเขานะ หน่อยเธอจะเหมือนมันบุ้ง
ยายฟักยายฟัก มีคนมาเรียกหน่อยยาย
อันนี้นี่นี่ จะไปไหน เขามาเรียกข้าไม่ได้มาเรียกเอง อยู่นี่แหละ เรียกข้าทำไมนางชุบ
คุณหญิงท่านให้มาตาม
ขอบพระคุณขอรับ ลงแกงไทยหรือว่าอะไรไงนะ
ยังไงล่ะพ่อ
โอ้โหจะไปยากอะไรนี่ กดไปตรงนี้
ขายฝากก็แล้วกันนะ พวกเองจะได้มีโอกาสมาถ่ายรูปคืน ข้าว่า เด็กมันคงอยากอยู่กับพ่อกับแม่มากกว่าคนอื่น
เจ้าค่ะเป็นพระเดชพระคุณเจ้าค่ะ
อ่ะ ฟักมาพอดี
คุณหญิงจะใช้อะไรบ่าวหรือเจ้าคะ
ข้าฝากให้เองช่วยดูแลนางเย็นมันหน่อย ข้ารับซื้อมันไว้แล้ว เกือบไม่รอดเหมือนกัน พ่อยิ่งกับแม่ล้วนคืนนี้ก็อยู่นอนกับลูกมันอีกสักคืนก็แล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยกลับ
ขอขอขอรับ
เจ้าค่ะ
เพราะสวง ไม่เห็นหรือกำเวรจากไหนต้องทุกข์ใจ